สวัสดีค่ะ วันนี้หัวหินน่าอยู่จะพาทุกคนไปรู้จักอสังหาใหม่เมืองหัวหินกัน ใครที่กำลังมองหาคอนโดหัวหินทำเลดี พร้อมด้วยวิวทะเลอยู่แล้วก็ต้องไม่พลาดเวหาคอนโดค่ะ คอนโดมิเนียมระดับ luxury ที่สูงที่สุดบน land area ของเมืองหัวหินค่ะ การันตีมองเห็นวิวทะเลทุกยูนิต พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต จะน่าอยู่ขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ โครงการเวหาเป็นคอนโดมิเนียม 1 อาคารสูง 31 ชั้น มีทั้งหมด 364 ยูนิต ถูกพัฒนาโดยบริษัทพลาวเรียลเอสเตทจำกัด ภายใต้คอนเซปต์ Happiness Happens ทางโครงการดีไซน์คอนโดให้เป็นสไตล์ Contemporary ซึ่งส่วนหนึ่งได้รับแรงบันดาลใจการสร้างจากสวนน้ำวานา นาวาหัวหิน ที่ผสมผสานพื้นที่สีเขียวได้กลิ่นอายความเป็นผืนป่า และใช้ floor plan แบบ Single Corridor ทำให้เห็นวิวทะเลทุกห้องแบบพาโนรามาค่ะ เวหาคอนโดนะคะ จะมีห้องพักให้เลือกทั้งหมด 7 แบบแต่งครบทุกห้องค่ะ ซึ่งหลักๆนะคะก็จะมีตั้งแต่ one bedroom two bedroom ไปจนถึง penthouse ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะห้องตัวอย่างเนี่ยก็เสร็จแล้วทั้งหมด 3 แบบ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นดูห้องตัวอย่างแบบ one bedroom กันเลยค่ะ One bedroom พื้นที่ใช้สอย 28 ตารางเมตร พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้ง built-in และลอยตัว มีตู้เสื้อผ้าใบใหญ่พร้อมช่องใส่รองเท้า ภายในห้องน้ำแบ่งโซนเปียกและโซนแห้งชัดเจน ใช้กระจกใสบานใหญ่รอบด้าน ทำให้ห้องดูกว้างไม่อึดอัด โซนห้องนอนทางคอนโดก็ให้ทั้งเตียงและชั้นวางหน้าทีวีแบบ built-in มาให้พร้อมเลยค่ะ ในส่วนของพื้นที่ระเบียงจัดสรรมาให้ค่อนข้างกว้างขวาง สามารถจัดเป็นมุมพักผ่อน หรือจัดเป็นห้องนอนเสริมเพื่อดื่มด่ำไปกับวิวทะเล และยังสามารถเปิดกระจกรับลมได้ค่ะ ทางคอนโดเลือกใช้ประตูกระจกสไลด์กั้นระหว่างระเบียงและห้องนอน เพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอย ใครอยากมีคอนโดห้องแรกเป็นของตัวเองพร้อมด้วยวิวทะเล ห้องนี้มาในราคาเริ่มต้น 3.19 ล้านบาทค่ะ ถัดมาเราไปชมห้องแบบ One Bedroom Plus พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 42 ตารางเมตร ห้องนี้มาในราคาเริ่มต้น 6 ล้านบาทค่ะ One Bedroom Plus ตอบโจทย์สำหรับพักอาศัย 1-2 คน ภายในห้องจะถูกแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน แต่ก็สามารถเชื่อมถึงกันได้อย่างง่ายดายค่ะ ด้วยพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้นทำให้เพิ่มพื้นที่การใช้ชีวิตได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เพิ่มโซน Living Area พร้อมด้วยโซฟาสำหรับพักผ่อน มีระยะที่กว้างเหมาะสำหรับดูทีวี เพิ่มพื้นที่การพักผ่อนให้กว้างขึ้นเพียงแค่เลื่อนกระจกสไลด์ ภายในห้องนอนมีพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างขวางทั้งมุมเตียงนอนและมุมพักผ่อนสำหรับวางเตียงเดย์เบดหรือเตียงเสริมได้อย่างสบายๆ ในส่วนของห้องน้ำจะเพิ่มอ่างอาบน้ำมาให้อีกด้วยพร้อมตู้เสื้อผ้า built-in ค่ะ และสุดท้ายเรามาชมห้อง Two Bedroom กันค่ะ ห้องนี้มาพร้อมพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 56 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 8.2 ล้านบาท 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเหมาะสำหรับพาครอบครัวเล็กๆ มาพักผ่อนวันหยุด ในส่วนของห้องนอนที่เพิ่มมาจะมาพร้อมตู้เสื้อผ้า built-in สามารถวางเตียงได้ถึงขนาด 5 ฟุต ซึ่งโซนห้องต่างๆ ภายในยังคงแบ่งสัดส่วนพื้นที่ใช้สอยเอาไว้อย่างชัดเจน แต่ก็ยังสามารถเชื่อมถึงกันได้ และในส่วนของพื้นที่ระเบียงยังสามารถจัดเป็นมุมทานอาหารกับครอบครัว ท่ามกลางวิวทะเลแบบพาโนรามาค่ะ รวมถึงอ่างอาบน้ำริมระเบียงที่ช่วยเพิ่มความสุขให้กับการพักผ่อนของคุณและครอบครัวค่ะ ในทุกๆห้องจะมีสไตล์การตกแต่งภายในที่เน้นเลือกใช้โทนสีขาวครีม ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น สบายตา ทั้งยังโปร่งโล่งสบายด้วยความสูงของห้อง 2.7 เมตร และจากการเลือกใช้ประตูและหน้าต่างกระจกรอบด้าน เพื่อให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศวิวทะเล ในทุกๆนาทีที่คุณได้พักผ่อนที่เวหาคอนโดค่ะ และนอกจากนี้ทางโครงการยังมอบสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้อย่างครบครัน ทั้ง Family Zone Relax Zone Retreat Zone รวมถึงพื้นที่ส่วนกลางเกือบ 2 ไร่ค่ะ และสิทธิพิเศษเข้าสวนน้ำวานา นาวาหัวหินฟรี 5 ปีค่ะ พร้อมการบริการระดับโรงแรมจากโรงแรม ฮอลิเดย์อิน รวมถึงโปรแกรม Proud Privilege ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนจองผ่านหัวหินน่าอยู่ รับส่วนลด 100,000 บาท และรับสิทธิ์เข้าพักฟรีที่อินเตอร์คอนติเนนทัลหัวหินรีสอร์ท 1 คืน เฉพาะ 20 ท่านแรกเท่านั้น
และครั้งต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักอสังหาใหม่เมืองหัวหินที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube หัวหินน่าอยู่ เพจ Facebook หัวหินน่าอยู่ และสามารถไปเลือกชมอสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ ได้ที่ www.nayoo.co ค่ะ หาที่อยู่คิดถึงหัวหินน่าอยู่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ